สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วพบกับผมในช่อง sutiwara channel ครับ วันนี้อยู่ในเกม Fortress Saga นะครับผม วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ กันยายนเนาะ ก็วันนี้ครับผมมาพูดเรื่องของ ตัวละครกาชาครับผม ตัวละครที่เกลือครับผม เค็มแต่ดีครับ วันนี้มีอะไรกันบ้างครับ เรามาดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆครับในเกมนี้นะครับ ผมได้เล่น ด้วยโปรแกรมในคอมพิวเตอร์เนาะ มันเป็นโปรแกรม แอล ดี Player นะครับ ถ้าใครที่จะเล่นเพื่อจะปล่อยบอทในส่วนของ Auto Work นะครับ ตรงนี้ก็ แนะนำกันได้ครับผมตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ผมได้ตั้งจอในสัดส่วนที่มันยาวกว่าปกตินะครับ ตรงนี้ตามคำแนะนำของคุณชัชนนท์เนาะใน Facebook เรานะครับ ก็คือจะมี อัตราส่วนที่ หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ คูณกับ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ตรงนี้ มันจะยาวขึ้นมานะครับ มันทำให้ monster มันจะเกิด มาในระยะจอนะครับ แล้วก็ตัวละครเราเนี่ยเขาจะสามารถโจมตีเขาได้นะครับ ถึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถไปตั้งปรับแต่งจอได้จากโดยส่วนปรับแต่งนะครับตรงนี้ แล้วก็เลือกจำนวนคอ ซี พี ยู กับ แรมที่เหมาะสมเข้ามานะครับผม แล้วก็ ถ้าสเปคเพื่อนๆรู้สึกว่ามันตึงเกินไปนะครับ ก็ปรับ ดี พี ไอ ให้มันต่ำลงมานะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ จากเดิมผม สองร้อยแปดสิบ นะครับ ก็เลยปรับเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตรงนี้ อ่า เกมนี้นะครับ ผมจะขอเริ่มในส่วนนี้ก่อนสำหรับผู้เล่นใหม่ที่จะยังงงครับ เกมนี้มันจะมีร้านค้าลับอยู่นะครับ ร้านค้าลับเนี่ยเขาจะอยู่ในกลุ่มของ ด่านผจญภัยนะครับ ในส่วนของด่านต้นๆเนาะ เราสามารถดูได้กดเมนูนะครับผม แล้วก็ไปตามที่ Discord นะครับ ในเกมนี้นะครับ ถ้ากดไปแล้วเขาจะลิงก์ไปหน้า Discord เกมนะครับ อันนี้ผมเข้ามาจากใน พี ซี เนาะ มันเป็นหน้าต่าง Discord ของเกม Fortress Saga ครับผม ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย เพื่อนๆให้มาที่ในส่วนของ Channel and Role ครับ ตรงนี้ครับ Channel and Role นะครับ กดไปครับผม มันจะเจอคำว่า Browse Channel นะครับผม ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆกดไปครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็พิมพ์ว่า Merchant ครับผม M E R C H A N T Merchant ครับผม นี่ครับ มันจะชื่อว่า Merchant is here ครับผม ให้เพื่อนติ๊กถูกเนาะ มันจะเข้ามาทาง list เพื่อนๆแล้วกด view ดูได้เลยครับ หรือไม่ก็จะเข้าไปดูได้ทางนี้เนาะนะครับ ก็จะมีบอกมาครับผมว่าร้านค้าลับเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้าง ร้านค้าลับนะครับ ต่อวันนะครับ ตั้งแต่เช้านะตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับ มันจะมา ตอน สิบโมงเช้านะครับ สี่โมงเย็น สี่ทุ่มแล้วก็ตีสี่ครับผม ก็จำง่ายว่ามาในทุกเข็มยาวชี้เลขสิบ เข็มสั้นนะครับ ชี้ทุกเลขสิบ และชี้ทุกเลขสี่นะครับ มาเป็นระยะเวลาสองชั่วโมงเนาะ นะครับ พอหลังจากสองชั่วโมงเขาจะจากไปนะครับ ก็จะมีของขายให้ตามนี้ครับผม ก็ใครที่สนใจจะเก็บตัว ละครหกตัวละคร นอกกาชาที่ใครอยากเสี่ยงต้องลงทุนที่ผมทำคลิปไว้นะครับ ก็จะมีขายในนี้เช่นกันนะครับ ส่วนใครจะอัพเสริมพลัง ในส่วนของเรือเหาะนะครับ ตรงนี้ก็จะมี เอ่อคริสตัลระดมยิงกับคริสตัลป้องกันให้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูครับผม เอ่อผมย้อนหน้าต่างเกมมานิดนึงนะครับ ผมจะได้เห็นง่ายๆนะครับ ผมก็กดไปที่ด่านผจญภัยครับผม ผมก็เลื่อนในส่วนของ อันแรกเนาะ สองขีดสิบนะครับผม อันนี้เพื่อนๆใครที่ดูไปแล้วรู้อยู่แล้วก็ข้ามตรงส่วนนี้ได้นะครับผม อ่า นี่ครับ สองขีดสิบครับ ก็จะมีปืนใหญ่ให้นะ ผมซื้อ skip ad ไว้เนาะ จะข้ามโฆษณาได้เลยนะครับ หกขีดเก้าครับผม อ่า ตรงนี้ หกขีดเก้านะ ในส่วนของ free gem ครับ ส่วนอื่นๆ ใครอยากซื้ออะไรก็ซื้อนะครับ แต่ว่ามันจะมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ สิบเอ็ดขีดหนึ่งครับผม ตัวนี้จะเป็นของแวซัก แล้วก็โฆษณานะครับ โฆษณาอุปกรณ์แล้วก็เค้กเนาะ นี่ครับแวซักผม ขายที่ สี่พัน นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนต่อมา สิบสี่ขีดหนึ่งครับ จะเป็นของ บาลัก คริสตัลนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคริสตัลระดมยิงนะครับ ชื่อภาษาไทย นะครับ อันนี้เนาะ พันห้า นะครับ ต่อมาครับ ยี่สิบขีดสิบเอ็ด ครับผม นี่ก็จะเป็นในส่วนของคริสตัลป้องกันเนาะ ตรงนี้นะครับ Defense Crystal นะครับ ในส่วนของ ยี่สิบขีดสี่ เนี่ย ยี่สิบสี่ขีดสิบสาม นะครับ ก็จะเป็น ที่เหลือครับ เป็น อี เอส เอส นี่คือในส่วนของแก่นแท้นะครับ แต่ว่า ก็ อันนี้แล้วแต่ใครจะซื้อนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ซื้อเนาะ แก่นแท้ตรงนี้ นี่ครับ แก่นแท้ ก็จะมี เอ่อ ตั๋วสุสานนะครับ ซื้อได้ตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะซื้อไปคราฟปืนใหญ่นะครับ ตรงนี้ซื้อได้นะครับ อ่ากลับเข้ามาในส่วนของ หัวข้อวันนี้ครับผม ตัวละคร กาชาที่เกลือครับผมเค็มแต่ดีครับมีอะไรบ้างครับ วันนี้เรามาดูนะครับ ในส่วนตรงนี้ครับเพื่อนๆใครที่เล่นใหม่นะครับ ก็จะเป็นคนที่ จะต้องสุ่มตัวละครต่างๆมาเนาะนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นร้านในส่วนของอัญเชิญจะมีอัญเชิญคัดสรรกับอัญเชิญฮีโร่ปกตินะครับ ในส่วนนี้นอกจากจะสุ่มแล้วได้ก็จะเพ่งเล็งตัวในตำนานแล้วเนี่ย มันยังมีตัวละครเกลือที่ออกมาเยอะแยะหมดเลยครับ แล้วเพื่อนๆก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้งานเขายังไงดี มีประโยชน์หรือเปล่าครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาไล่เรียงให้ดูครับผมว่าตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นตั้งแต่ตัวแรกครับผมตัวที่ แนะนำตลอดศกตั้งแต่เพื่อนๆได้มาแล้วต้องเล่นครับผม มันมาอยู่ในส่วนนี้ครับ ผมใช้งานเขาอยู่ครับ ตัวละครหลุยครับผม หลุยนี่เป็นตัวละครที่เพื่อนๆที่เล่นใหม่ทุกคนก็แนะนำให้ปั้นนะครับ ปั้นเขาทำห้าดาวทองไม่พอนะครับ เมื่อลงได้แก่นแท้แล้วทำให้เป็นห้าดาวแดงได้เลยนะครับผมตอนนี้ผมก็ดันมาถึงสี่ดาวแล้วนะครับความสามารถสี่ดาวเนี่ย status เขาจะคูณสูงขึ้นมามากเลยแล้วก็สามารถใส่ rune ได้สามเม็ดเนาะความเก่งกาจของเขาอะ มันจะขึ้นอยู่กับจำนวน rune ที่ใส่นะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่มี rune ในตำนานดีๆเนาะ ผมใส่ rune ม่วงไปก่อนนะครับ พวกนี้นะครับ ตัวเด่นของความเก่งของตัวหลุยเนี่ยครับผมมันเป็นความเก่งจาก passive นะครับ passive เขาจะลด cooldown skill ทุกตัวที่อยู่ในป้อมปราการนะครับผม cooldown ทุกตัวของพันธมิตรเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีสิบวิลดสองวินะครับ มีห้าวิลดหนึ่งวินะครับผม มีสามวิลด หนึ่งจุดห้า วินะครับผม เอ้ยลด ศูนย์จุดหก วินะครับผมตรงนี้นะครับเป็นความเก่งของเขาแล้วก็ ในส่วนของปืนที่ craft มาได้เนี่ยนะครับ ก็ สามารถ คิดอะไรไม่ออกครับดันขึ้นไปได้เลยครับ หาพลังสีแดงของเขาให้ดีๆครับผมจะเป็น Attack หรือว่าเป็นในส่วนของ เอช พี ก็ได้ครับผม หรือจะเป็นฟาร์มทองก็ได้นะตรงนี้นะครับ ดันเขาให้ขึ้นไปที่ดีๆได้เลยครับผมดันไว้บวกสี่นะครับก็ บวกค่าพลังของเขาเนี่ยพอดีผมได้จากแลบด้วยเนาะค่าพลังเขาจริงๆคือเก้าร้อยนะครับแล้วพอดีก็คูณส่วนขยายไว้นะครับ ตรงนี้นะครับดันสูงๆได้เลยนะครับผมได้ใช้งานแน่ๆนะครับตรงนี้ นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ผ่านไปแล้วตัวแรกผมตัวที่สองนะครับ ที่อยากให้เพื่อนๆทำไว้และได้ใช้ใน ไอ ดี นะครับผม นี่ครับบูมเมอร์ครับบูมเมอร์เป็นตัวละครสีเขียวครับ เพื่อนๆก็ดันขึ้นไปให้ดาวสูงได้เช่นกันครับขึ้นไปห้าดาวแล้วก็ทำดาวแดงได้เลยครับผม ตัวนี้จะมีความเก่งกาจอยู่ที่ passive เช่นกันครับ passive เขาจะบวกเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดครับผม ก็เป็นตัวคูณนะครับผมถ้าใครมีเลือดหนึ่งร้อยก็จะบวกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบนะครับ ใครมีเลือด หนึ่งพัน นะก็จะบวกอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็เป็น สองพันห้าร้อย นะครับเขาจะบวกไปอย่างนี้ได้เลยนะครับผม มันจะค่อนข้างเยอะมากในส่วนของตัวนี้นะครับเป็นตัว ตัวสีเขียวนะครับที่ passive ดีครับดูดีครับผมแล้วก็ทำขึ้นดาวแดงได้ใส่ rune สามเม็ดได้นะครับ ในส่วนของอาวุธประจำตัวครับไม่จำเป็นต้องหาให้เขานะครับ เราสามารถหาอาวุธทองที่ซ้ำๆนะครับแล้วก็ status ดีๆมาใส่เขาได้นะครับในส่วนผมในส่วนนี้ครับผม ได้ใส่ตัวอาวุธ เอช พี เข้าไปนะครับก็คือจะคูณ เอช พี เข้าไปเยอะนะครับ แต่ว่าความสามารถพิเศษของอาวุธไม่ได้เนาะตรงนี้นะครับ ในส่วนต่อมาผม จะให้รู้จักตัวบลูคครับบลูคนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวสีเขียวที่ เพื่อนๆอาจจะมองข้ามมาหลายคนครับผม ตัวนี้นะครับจะบวก ค่า Amplify นะครับก็คือตัว ค่า Attack ฮีโร่กลุ่มพันธมิตรทั้งหมดครับกรณีเขาขึ้นป้อมเนาะ บวกหนึ่งร้อยนะครับบวก บวกนี้ถาวรไว้ตอนต่อให้เขาตายขึ้นมาก็ไม่มีผลอยู่ดีนะผมก็ยังบวกอยู่เหมือน เหมือนตัว บูมเมอร์นะครับเหมือนกันเลยนะครับตัวนี้นะครับตัวบลูคบลูคนี่จะบวกหนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็ Attack เท่าไหร่บวกเพิ่มอีกเท่าตัวนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ทำกันได้นะครับแล้วก็อาวุธประจำตัวกับ rune rune หาใส่ได้อาวุธประจำตัวไม่จำเป็นนะครับผม ก็สามารถใส่อะไรได้เช่นกันนะครับผมก็ปั้นไว้แล้วนะครับเผื่อไว้ใช้ในอนาคตครับ ตอนเขาเป็นห้าดาวนี่ status ใช้ได้เลยนะ ตรงนี้นะครับ ตัวต่อมาผม ในส่วนของใครไม่มีบลูครับผมก็จะเป็นคาวินครับคาวินตัวนี้ก็ทำได้เช่นกันครับก็เป็น Amplify นะครับ บวกเช่นกันถามว่าสองตัวนี้เอาขึ้นป้อมพร้อมกันได้ไหมได้ครับผม มันก็จะเป็นบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกตัวละร้อยนะครับอย่างเช่นเพื่อนเพื่อนเพื่อนมีฮีโร่ Attack อยู่ห้าร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะบวก ไปหนึ่งร้อยก็เป็น หนึ่งพัน ตัวนี้ก็บวกอีกหนึ่งอีกห้าร้อยก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมตรงนี้นะครับ อีกตัวละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะมันใช้ได้ทั้งคู่นะครับ แล้ว status เขาเนี่ย มันก็จะสูงนะครับตรงนี้นะครับเขาเป็นดาวแดงเนาะ status สูงนะครับ ตัวต่อมาผม คิวดงขอข้ามนะครับผมคิวดงอันนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับคิวดงซื้อมานะครับผม เออตัวอ๋อตัวนี้ครับเจอละวิกเตอร์ผมวิกเตอร์นี่ก็เป็นหนึ่งตัวนะผมเป็นตัวต้นเกมนะครับรู้สึกว่าจะเป็นตัวที่สองที่ถ้าเล่นตามเนื้อเรื่องปกติตอนเริ่มเล่นอ่ะเขาจะให้มาต่อจากหลุยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ครับเมื่อขึ้นป้อมไปแล้วจะบวกค่า Attack ให้กลุ่มเนี่ยห้าสิบนะครับ มันไม่เยอะครับไม่เยอะเลยนะครับแต่ว่า มันจะมี skill active เขาครับก็คือการทำให้ศัตรูติด stun นะครับตรงนี้นะครับตัวบอสในส่วนของบอสช่วงต้นต้นเกมที่ไม่ใช่ชั้นยี่สิบนะครับ นี่มันติดได้นะครับตรงตรงนี้นะครับสามารถใช้ได้เนาะ ตรงนี้ครับเพื่อนๆใส่กันได้นะครับเหมือนกันครับอาวุธไม่จำเป็นต้องหาให้เขาครับ เราหาของที่ ใช้ใช้แทนได้นะครับผมอย่างผมก็หา เอช พี นะครับมาใส่นะครับเป็น เอช พี สองส่วนเนาะ สอง status เลยนะครับมาใส่ได้นะครับ เอ่อหมดในส่วนของสีเขียวแล้วผมตัวต่อมาเป็นส่วนของสีฟ้าผมสีฟ้าตอนนี้ก็คือ จะมีตัวในส่วนของ Max นะครับตัวนี้ชื่อภาษาไทยเขียนว่าสูงสุดครับแต่ชื่อภาษาอังกฤษจะเขียนว่า Max นะครับตัวนี้ Max นี่จะบวกทอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ ช่วงเล่นเกมช่วงแรกแล้วก็ยังไม่มีตัวฟาร์มทองนะครับตัว Max เป็นตัวที่ เดินป้อมด้านหน้านะครับเอามาใช้แทนได้นะครับตรงนี้ นะครับ ในส่วนนี้ ในส่วนของแม็กนะครับ เหมือนกันครับ ในตัวดาบเขาครับ ผมก็ใส่อาวุธให้เขาเองแล้วก็บวก Attack เขา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเฉพาะตัวแม็กนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของสีฟ้าก็เริ่มจะหาอาวุธประจำตัวเขามาใส่ได้นะครับ ส่วนสีเขียวเนี่ยสามารถข้ามได้ครับผม แต่ว่ากรณีของหลุยผมอยากให้เป็นอาวุธเขาเองนะครับ ตัวต่อมาผม ตัว เอ่อ นี่ครับผม ล็อกเซียครับผม ล็อกเซียนี่ก็จะเป็นตัวสีฟ้าที่ขึ้นดาวได้ง่ายเหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะช้ากว่าตัวสีเขียวเนาะ ตัวสีเขียวจะทำดาวแดง ห้าดาวได้ง่ายกว่าตัวสีฟ้านะครับ ตัวสีฟ้าก็จะเก็บนานหน่อยครับ ล็อกเซียนี่ก็เช่นกันครับผม เป็นตัวฮีโร่ที่ skill ก็คือจะผลักให้ศัตรูถอยหลังได้นะครับ พอสามารถ แล้วก็ passive เขาจะบวก Amplify ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือทำให้ฮีโร่พันธมิตรทุกตัวที่อยู่ในป้อมนะครับ บวกอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถใส่ซ้อนกันอีกสองตัวที่กล่าวขั้นต้นได้นะครับ ก็จะรวมเป็นสามร้อยนะครับ ก็จะบวกขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงส่วนนี้ ตัวต่อมาครับผม นี่ครับ นี่คือบูสครับผมบลูสนะครับบูสซอโซ่เนาะเมื่อกี้ตัวแรกมันเป็นบูคอควายนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือขึ้นป้อมได้ Amplify หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับ เหมือนกับตัวบลูนะครับ แต่เป็นตัวสีฟ้าเนาะตัวนี้ก็ทำดาวได้ทำอะไรได้ง่ายกันนะครับ แต่ในส่วนของอาวุธนี้ผมก็คือไม่ได้ใส่เขานะครับ ผมทำปั้นทำไว้เฉยนะครับ แต่ช่วงต้นเกมเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้นะครับ ถ้าดาวเท่ากันเนี่ยตัวสีฟ้าก็จะมี status สูงกว่าสีเขียวนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆรู้ไว้นะครับ ในช่วงต้นเกมใช้ได้เนาะตัวนี้นะครับ ตัวส่วนต่อมาผมจะเป็นในส่วนของ นี่ครับไอซักไอแซคนะครับผมไอแซคเนี่ย ถ้าตัวในเกมนี้นะครับ ตัวในเกมนี้จะมีลูน่าที่เก่งเรื่องเกี่ยวกับการทำให้ศัตรูโดนโจมตีแรงขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวไอแซคจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำ damage ให้ทำให้ศัตรูโดนแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ยกเว้นบอสนะ ยกเว้นบอส บอกไว้เลยตัวนี้ยกเว้นบอสนะครับ ก็ในส่วนของอาวุธของเขาครับ ตรงนี้ครับผม อาวุธตัว passive เขาจะทำให้รัศมีของ skill เขาเนี่ยไกลขึ้นเป็นสองเท่า แปลว่าไงครับเขายิงได้ไกลมากขึ้นครับ แต่ตัวพัสตัวอาวุธเขาครับจะลด cooldown นะครับ ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองจุดสี่ ครับ ก็คือ ศูนย์จุดสี่แปด ครับ ศูนย์จุดสี่แปด วินาทีนะครับ ก็เหลือประมาณสอง เกือบเกือบสองวินะครับ ตัวนี้ เกือบสองวิ แล้วก็ใช้กับตัวหลุยไปอีก ก็จะลดลงอีกนะครับ ตรงนี้นะครับ ทำให้ฟาร์มนะครับ การฟาร์มมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ในส่วนของใครเล่นช่วงต้นเกมได้นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถทำมาใช้แทนชาใช้แทนลูน่าช่วงต้นเกมได้ครับ ได้ครับ สามารถฟาร์มได้ดี แต่ว่าเขาทดแทนในส่วนของลูน่าไม่ได้เนาะ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวที่อยากให้เพื่อนๆทำกันไว้นะครับ หมดในส่วนของสีฟ้าผมต่อมาเป็นในส่วนของสีม่วงนะครับตัวสีม่วงก็จะเป็นตัวระดับ epic นะครับผมก็เริ่มต้นด้วย มาที่ตัวหนูโซบะครับผม หนูโซบะตัวนี้นะครับจะเป็นการบวก Amplify พันธมิตร หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะสูงกว่าตัวที่ผ่านมากล่าวมาขั้นต้นครับตัวนี้จะบวกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ skill เขาเนี่ยก็จะผลักศัตรูให้ถอยหลังเป็นระยะระยะนะครับ ในส่วนอาวุธเขาครับผม อาวุธเขาเนี่ยก็จะคือทำให้ มีสถานะเลือดออกครับผมแล้วก็ โดน damage แรงขึ้นนะครับศัตรูเนี่ยจะโดน damage แรงขึ้นนะครับ เอาขอโทษครับโดนโดนโดน damage จากเลือดออกนะครับ ต่อเนื่องนานขึ้นนานเป็นสี่วินาทีครับ จากเดิมก็จะมีแค่โจมตีเฉยเนาะ อันนี้ก็จะได้ สถานะเลือดออกขึ้นมานะครับจะติดปรับแดงนะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าเทียบไปแล้วตัวม่วงก็จะทำดาว ขึ้นยากกว่าตัวสีฟ้านะครับแล้วก็ยากกว่าสีเขียวนะครับผม ตรงนี้นะครับ แต่ status ก็คือถ้าเทียบไปแล้วก็คือเขาเขาจะดีกว่าในกรณีที่ ดาวเท่ากันเนาะเวลเท่ากันดาวเท่ากันเขาจะดูดีกว่านะครับตรงนี้ ก็ทำกันได้นะครับ ในส่วนต่อมาครับผม ตัว นี่ครับ แอมเบอร์ครับตัว ตัวเหมือนจะเป็นแมวนะครับแมวถือบาซูก้านะครับตรงนี้ ตัวนี้นะครับจะมีความสามารถเด็ดๆในการของเขาคือการฟาร์มทองเนาะ ตัวนี้นะครับจะทำถ้าขึ้นป้อมปราการแล้วจะทำให้รับทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่พอผม ในช่วงต้นเกมเขาจะมีประโยชน์คือถ้าเขามีอาวุธประจำตัวนะครับตรงปืนใหญ่เนี่ยนะครับ skill เขาจะวางระเบิดข้างหน้าสี่ลูกครับผมสี่ลูกเนี่ย มันจะวางระเบิดแต่ว่าเนื่องจากว่าป้อมมันเดินไปข้างหน้านะครับ ระเบิดที่เขาวางไว้เนี่ยไม่จะถูกป้อมเดินผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับศัตรูจะโดนระเบิดแค่ลูกแรกหรือลูกที่สองแค่นั้นครับ แต่ในส่วนนี้นะครับมันจะทดแทนด้วยอาวุธเขาครับ อาวุธเขาครับจะทำให้ระเบิดเนี่ย สามารถวิ่งไปหาศัตรูได้ครับด้านหน้าครับผม ระเบิดนี่คือจะมีขานะแล้วก็เดินเลยครับเดินแซงป้อมครับ แซงแซงป้อมไปไปหาศัตรูเลยครับแล้วก็ระเบิดนะครับแล้วก็จะได้ตังค์ จากที่เขาขึ้นป้อมด้วยนะครับตรงนี้นะครับเป็นหนึ่งตัวฟาร์มของผมที่ ถ้าเพื่อนๆช่วงต้นเกมยังไม่มีนะครับตัวนี้สามารถทำกันได้นะครับ สามารถทำได้นะครับ ในส่วนต่อมาครับผมตัวนี้ครับ คือวอร์เด็กเนาะ วอร์เด็กนี้จะเป็นตัวหนึ่งตัว summon ในช่วงต้นเกมที่ ใช้ได้ดีนะครับใช้ได้ดีนะครับทำเวลทำดาวขึ้นมาง่ายนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆยังไม่มีไวโอเลตหนึ่งดาวนะครับตัวนี้จะทดแทนเขาได้ แต่ได้ไม่เต็มที่เนาะ ก็จะบอกให้ดูก่อนนะครับว่ามีอะไรเป็นจุดสังเกตบ้างนะครับอย่างแรกครับวอร์เด็กครับผม เขาจะเสกลูกน้องมาเนี่ยทีละสองตัวครับซึ่งจะได้ค่า status ครึ่งหนึ่งของวอร์เด็กครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่า ถ้าวอร์เด็กเลือดหนึ่งร้อยครับ ลูกน้องจะได้แค่ห้าสิบครับ ถ้าวอร์เด็ก attack สองร้อยครับ ลูกน้องจะได้แค่ร้อยเดียวครับ อย่างนี้นะครับผม แล้วก็ ลูกน้องเขาจะอยู่เป็นระยะเวลาแปดวิครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เขาจะเรียกลูกน้องได้สูงสุดสิบตัวครับผม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆครับเอาเข้ามาได้เนี่ย ไม่ทำมันจะมีความสามารถพิเศษขึ้นมาครับ คือ จะทำให้เลือดวอร์เด็กอะเพิ่มเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พอเพิ่ม เอช พี เพิ่มเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลูกน้องเขาจะได้ครึ่งหนึ่งครับ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ แล้วก็ในการเรียกลูกน้องเขาเนี่ย จากเดิมที่เสกได้คราวละสองตัวนะครับ จะเสกได้เป็นคราวละสามตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ อาวุธครับมาได้นะครับผม ในส่วนต่อมาผม ตัวนี้นะครับ แนะนำใครมีก็ต้องปั้นครับ เป็นตัวหนึ่งตัวที่ไว้ล้มบอสในเกมนี้ได้ดีมากครับผม ดีสุดๆครับผม ตรงนี้แนะนำให้เพื่อนๆทุกคนที่เล่นใหม่นะครับ ปั้นได้เลยครับ นึกอะไรไม่ออก เอาตัวนี้มายัดแล้วก็ไปล้มบอสเอาครับผม ตัวนี้ชื่อว่า Beyond ครับ Beyond นี่จะมีความสามารถในการเอาขวานนะครับสับศัตรูนะครับสิบครั้งนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ของตัวเองนะครับผม แต่ว่าเมื่อมี passive เขาขึ้นป้อมปราการจะได้ ค่าประสบการณ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่ไม่ได้เท่าไหร่ครับ แต่ความเด็ดมันอยู่ที่นี่ครับ อาวุธประจำตัวเขาครับผม อาวุธประจำตัวนะครับ เขาจะมี Attack Boss เนี่ย เพิ่มขึ้นมาอีก สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และทำให้การโจมตีของขวานที่ขวานสับเขาอะ เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าคือจากสิบ สิบครั้งนะครับ เป็นยี่สิบครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเขาสามารถสับบอสได้และได้ buff ดีๆนะครับ buff damage ดีๆช่วงต้นเกมก่อนเข้าห้องบอสนะครับ บอสนี่ละลายเลยครับ แวบเดียวเลยครับ ตรงนี้ผู้เล่นสูงๆก็ใช้กันนะนิยมใช้กันนะครับ ลุยจนไปบอสด่านชั้น เก้าสิบ บวกๆก็ยังใช้กันอยู่ครับตัวนี้ครับ แนะนำให้เพื่อนทำดาวได้เลยเนาะ ไม่ต้องไม่ต้องเก็บไว้ครับ ไม่ต้องดองไว้ได้ใช้แน่ๆครับตัวนี้ครับ ในส่วนต่อมาผมตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ สาย ป้อมนะครับ สายป้อมปืนที่ใช้ยิงครับ เหมือนที่ผมเล่นอยู่สายป้อมนะครับ ทำดาวแล้วเอามาใช้เขาได้ดีมากครับ ตัวนี้ชื่อโฮย่าครับผม เขาเป็นสายที่ passive เขาอะ active เขาอะ skill เขา จะทำให้ซ่อมป้อมครับ เลือดป้อมขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มี cooldown แปดวิครับ ยังไม่พอครับ passive เขาครับ เขาจะทำให้ป้อมปราการครับ เกิดการ overclock ครับ ใน สี่จุดห้า วินาทีนะครับ Attack และ Attack Speed เขาจะเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็จะยิงแรงขึ้นนะครับ จากยิง หนึ่งร้อย สมมติว่าป้อมยิง หนึ่งร้อย ทุก หนึ่ง วินะครับ จะกลายเป็นยิง สองร้อย ทุก ศูนย์จุดห้า วิเทนนะครับ หมายความว่าไงครับ damage ที่ได้ หนึ่ง วินะครับ มันจะได้หนึ่งร้อยแต่ถ้าถูก Attack ถูก overclock ในช่วงนี้ หนึ่งวินะครับเขายิงได้สองนัดนะและนัดละสองร้อยก็เป็นสี่ร้อยนะครับทุกอย่างจะคูณสี่เท่านะครับ มันจะแรงขึ้นมาสี่เท่านะครับจากการยิงนะครับ ตรงนี้จะเป็น ความโกงนะครับตรงนี้นะ สี่จุดห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ไม่สามารถซ้อนทับกับใครได้ด้วยนะครับเอฟเฟกต์นี้นะครับ ในส่วนของอาวุธประจำตัวครับผมอาวุธประจำตัวนี่ก็จะเป็นตัวหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่แนะนำให้มีกันทุกคนนะครับ ของโฮย่านะครับก็จะทำให้ลด cooldown โฮย่าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม หมายความว่าไงครับแปดวิเนี่ย ลดลงอีก หนึ่งจุดหก วิครับ มันจะเหลือ หกจุดสี่ ครับ ตรงนี้นะครับยิ่งและยิ่งใช้กระหลุยด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็จะลดลงไปอีกครับ ลดลงไป สามจุดสอง จากแปดวิครับที่เหลือ สี่จุดแปด ครับอันนี้ก็จะไวขึ้นมามากเลยครับในการใช้ skill เขานะครับ ตรงนี้ก็ทำห้าดาวได้เนาะนะครับใครได้เกลือเยอะๆนะครับตรงนี้ก็คือมาปั้นกันได้นะครับ ก็จบกันไปครับผมในส่วนของการแนะนำฮีโร่เกลือนะครับที่ เค็มแต่ดีนะครับผมวันนี้นะครับก็ ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษมากครับก็ในส่วนนี้นะครับรอกิจกรรมตัวต่อไปนะครับ ในส่วนของตัวหน้าคือ ได้เปิด patch มาให้มาให้แล้วนะครับของไอริสเราจะอยู่อีกประมาณ หนึ่งวันแปดชั่วโมงครับท่านนับวันนี้ครับก็คือ วันอาทิตย์ยังอยู่ครับจะหมดเช้าวันจันทร์นะครับตัวต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ฮากุย่านะครับฮากุล่านะครับถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆสามารถติดตามข่าวได้จาก Discord เนาะ นี่นะครับ เป็นตัวฮาคุล่านะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งเขายังไม่บอกมาว่าเป็นอาชีพอะไรนะครับผมก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ skill active ครับผมเขาก็จะ กระโดดไปโจมตีนะครับกระโดดบนอากาศแล้วลงมาโจมตีเป็น damage เป็นพื้นที่นะครับเป็น เป็นคิดคำนวณจาก Attack นะครับ Attack เขาเองนะครับ แล้วก็ จะมีการเพิ่มค่า Max เอช พี ของตัวเขาเองอ่ะ คิดจาก เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับขึ้นมานะครับเพิ่มเท่าไหร่แล้วก็ ไม่สามารถซ้อนทับได้เนาะหมายความว่าไงครับหมายความว่า ถ้าเขาสามารถใช้ skill ได้บ่อยๆอ่ะเลือดเขาจะไม่ stack เพิ่มขึ้นแล้วนะครับจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับและเขาได้ของเขาตัวเขาเองคนเดียวนะครับตรงนี้ ในส่วนของ passive ครับผม passive ถ้าเขาขึ้นป้อมปราการนะครับผมจะทำให้พันธมิตรทุกคนนะครับ เพิ่มค่า Attack นะครับเป็นแบบคูณ Amplify นะครับอาจจะเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้นะครับนับเฉพาะ เผ่า demigod นะครับผมเผ่ากึ่งเทพนะครับเผ่ากึ่งเทพนะครับ รวมถึงตัวเขาเองนะครับก็คือหมายความว่าตัวละครที่ขึ้นมาเนี่ยถ้าเขาแค่เขาเอาเข้าไปตัวเดียวนะครับก็จะบวกขึ้นมาแล้วนะครับตามเปอร์เซ็นต์ที่เขาขึ้นมา เผ่ากึ่งเทพมีใครบ้างครับวันนี้ผมให้ดูครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้เผ่าในเกมนี้มีอะไรบ้างครับก็กดไปที่ preset และกดไปที่กลุ่มดาวครับ กลุ่มดาวที่หกจะเป็นพลังที่แบ่งแยกตามเผ่าเนาะ เพื่อนๆก็ดูกันได้นะครับเผ่ากรุงเทพอยู่ตรงนี้ครับผม Attack เนี่ยครับเผ่ากรุงเทพนะครับก็จะมีขององกูลนะครับผมแล้วก็ในส่วนของสเตเลียเนาะ องกูลกับสเตเลียสองตัวนะครับ ตรงนี้ผมขั้นต้นผมน่าจะ ประเมินว่าน่าจะให้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับไม่น่าจะสูงกว่านี้นะครับถ้าให้สูงกว่านี้ค่อนข้างจะโกงครับเพราะว่า เรามีวาเลนไทน์นะครับวาเลนไทน์นี่ จะเป็นฮีโร่ที่บวก ทุกตัวไม่มีเงื่อนไข สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วาเลนไทน์ก็จะเป็นตัวมือปืนแล้วเนาะตัวนี้ครับบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Attack สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง เขาให้เป็น stat แบบตายตัวนะครับแต่ผมดูแล้วนะครับฮาฮา ชื่ออะไรนะ คาฮูล่านะครับ คาฮูล่านี่น่าจะได้ให้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ คาดว่านะครับคาดว่า ก็จะรู้กันอีกทีก็วันจันทร์นะผมว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับตรงนี้นะครับ ก็หมายความว่าถ้าเขาเราเล่นทีมโดยมีอุงกูลอยู่แล้วก็มีสเตเลียอยู่ครับ ถ้าเขานับอย่างนี้ครับรวมเขาเองด้วยจะบวกเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสามก็คือ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้นครับก็ ก็บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างเยอะนะครับนับตามเผ่าเนาะนับตามเผ่านะครับ ในส่วนของอาวุธประจำตัวนะครับอาวุธประจำตัวเขานะครับจะเพิ่ม เอช พี ของฮาคุล่าเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเพิ่มเลือดของเจ้าตัวให้อีกนะครับตรงนี้แล้วก็ เมื่อเขาใช้ Active Skill แล้วนะครับฮาคุล่าเองจะได้เป็นโล่ โล่เลือดนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็นเปอร์เซ็นต์อีกนะครับก็คือนอกจากเพิ่ม Max เอช พี แล้วยังได้โล่เลือดซ้ำอีกนะก็จะเป็นตัว ตัวที่อึดขึ้นมาเลยนะครับตรงนี้ก็เรามาดูนะครับผมว่าจะเป็นในส่วนของอะไรครับผมก็ ตำแหน่งตรงนี้นะผมคิดว่าเขาน่าจะเดินอยู่แนวหน้าเนาะ แนวหน้านี้ก็คาดว่า จะมีตัว ดี พี เอส มีตัวแท้ง แล้วก็มีตัว bruiser นะครับสามตัวก็ ก็น่าจะเป็นตัวประมาณนี้นะครับผมในส่วนนี้นะครับก็มีการได้วิเคราะห์กันไปแล้วในกลุ่มของเพจนะครับเพจของ Facebook เรานะครับ ก็เดี๋ยวรอดูวันจันทร์ครับผมแล้วก็สุดท้ายก็เป็น skin ที่เขาขายนะครับก็จะคือ เป็น skin ที่ใครดูแล้วใครเล่น Street Fighter มาก็เออนี่มัน มัน มันตัว Street Fighter จะชัดนะครับตรงนี้นะครับ เหมือนมากเลยนะครับตรงนี้นะครับ ก็จบกันไปครับผมในตัวอัปเดตก็มีประมาณนี้ครับผมแล้วก็มี part หน้านะตอน สิบหก กันยานะครับมี part ใหม่นะครับเข้ามานะครับ ก็จบกันไปครับผมสำหรับวันนี้ครับผมในส่วนตรงนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนที่รับฟังกันมาครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม วันนี้สวัสดีครับ